ครับนะครับ เอ่อตอนนี้มาถึงที่ กรุงเทพแล้วครับ กรุงเทพมหานครครับ ผมอยู่บนทางด่วนพระรามเก้า ตอนนี้ผมจะลงจากพระเอ่อทางด่วนพระรามเก้าลงถนนพระรามเก้าหน้าโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ เพื่อไปที่เอ่อ ไปที่สอนอ เอ่อไปที่สอนออะไรนะ ตรงนั้นอะเดี๋ยวแป๊บนะ ไปที่สอนอทองหล่อนะฮะ เพราะว่าผมต้องไปพักที่นั่น คือดูสิครับ น้ำมันนะฮะ น้ำมัน เอ่อเดี๋ยวเรื่องน้ำมันผมไปอธิบายอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ผมคาดว่าทุกคนอยากรู้ว่าน้ำมันเหลือในถังเท่าไหร่ ตอนนี้น้ำมันเหลือในถังขีดหนึ่งครับ วิ่งได้อีกร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร นะฮะ ผมใช้ระยะทางไป น้ำมันหนึ่งถังใช้ระยะทางไป สักครู่นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดกิโล โอเคนะฮะ แป๊บนึงฮะ นี่นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย แปดสิบแปดกิโล ครับอีกสอง เอ่อ สักครู่นะฮะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อสักครู่นะครับผมหานี้ให้อ่าระยะเวลาการที่ผมใช้ระยะเวลาในการขับนะครับสิบห้าชั่วโมงกับ เอ่อห้าสิบ ห้าสิบสี่วินาที นะฮะ กับเอ่อน้ำมัน กับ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  ระยะทางหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรนะฮะ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้น้ำมันในถังเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อย วิ่งได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปต่อไปว่าผมหน้าตาเป็นยังไงโอเคเพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปผมไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายนะฮะแต่พอดีว่า เออเออ เออผมเอารถมากรุงเทพก็เลยลองลองดูฮะว่ามันจะ เอ่อเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่า นะฮะ แต่เมื่อกี้ที่ผมขับมาผมกดเกียร์อ่าผมเหยียบเกียร์หกมาอย่างเดียวนะฮะที่ตั้งแต่ทางตั้งแต่แยกเพชรบุรีที่ว่าเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานมา มาถนน เส้นสมุทรสาครสมุทรสงครามจนถึงทางด่วนพระรามเก้าอะฮะ ใช้ผมสับเกียร์ห้าประมาณสองครั้งนะฮะที่เหลือใช้เกียร์หกหมดเลยครับเกียร์หกนี่แรงมาก นะฮะ เออคือกำลังเหลือฮะพูดง่ายๆ ครับเดี๋ยวผมคลิปต่อไปผมจะอัดให้ท่านผู้ชมดูอีกต่อไปนะฮะครับครับดีครับ